ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังใช้ออกซิเจนหายใจกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องไทยคสารอีกเช่นเดิมแล้วก็อยู่ใน map Ultimate Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มติด map นี้แล้วพออัปเดตมานะครับโอเคเนาะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สองที่ได้ทำการอัปเดตมานั่นก็คือเจ้าซาสึเกะร่างวัยเยาว์หรือเปล่านะครับ คือพูดตรงๆเลยว่าพอเห็นแว็บแรกเนี่ยนึกว่าพี่ซาสึเกะเว้ยแต่พอไปหาข้อมูลอัปเดตจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวซาสึเกะตอนที่แบบว่าอยู่ในเอ่อร่างเด็กนะครับร่างเอ่อเข้าแสงอุสาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับคือถ้าใครมีข้อมูลตรงนั้นเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าตัวซาสึเกะและกันนะครับอ่าซาสึเกะตัวนี้อยู่ในระดับ godly เลยนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่แบบแทบจะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับในเอ่อ map นี้นะนะครับก็เรามาดู status กันหน่อยนะครับคือวงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะเริ่มมาก็สิบหกแล้วนะครับพออัพ max ก็อยู่ที่ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่นี่เท่าลูฟี่เลยหรือเปล่าอ่ะยี่สิบ ยี่สิบสี่นี่มากกว่าลูฟี่สองขั้นนะครับอ่าไม่ไม่สองดิสองเฉยๆไม่ใช่สองขั้นนี่หว่านะครับก็ลูฟี่จะอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับแต่เจ้าซาสึเกะเนี่ยอยู่ที่ที่ยี่สิบสี่นะครับ <laughs> ลิ้นพันนะครับแต่ว่า damage สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับอ่าก็ถือว่าแรงอยู่นะนะครับในความคิดผมถือว่าแรงอยู่นะแล้วก็เอ่อตังเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยคือเริ่มต้นมาก็เจ็ดร้อย หกร้อย พันหนึ่ง สองพันสองร้อยแล้วก็ สามพันแปดร้อย นะถือว่าใช้ตังเยอะมากๆเลยนะทีเดียวนะคือเยอะนะนะครับ แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สอง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด ถือว่าลดระดับลงมาตีเร็วเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะนะครับก็ถือว่าน่าจะน่าจะเก่งนะครับลองดูนะครับว่ามันจะเก่งประมาณไหนโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับในเกมในแมปไป ท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาแล้วผมจะลองวางซาสึเกะตั้งแต่เริ่มเลยไป เฮ้ยตี เอ โอ อี สองตัว เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยแบบคาถาแบบลำแสงครับคนดูดูครับ <laughs> เฮ้ยคาถาลำแสงเฮ้ยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ไม่ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ <laughs> โอเคได้อยู่ เฮ้ยคนดูคาถาลำแสงว่ะดูครับหน้าตาซาสึเกะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรามีคนที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์ด้วยนะนะครับเอ้ยดูดินะครับมีข้างหลังเนี่ยเป็นตาของเอ่อตระกูลอุจิวะด้วยใช่ไหมครับอาจจะใช่เฮ้ยอันนี้ก็เป็นอ่าอาจารย์ของซาสึเกะนะครับ <laughs> นะครับคาคาชิเฮ้ยวันนี้เราพาอาจารย์มาด้วย เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับคนดูเนี่ยโมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะครับหน้าตาถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็การโจมตีรูปแบบการโจมตีเนี่ยน่าจะเป็นการปล่อยคาถา เออเนี่ยคาถาแบบ ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับเออน่าจะใช่นะครับจริงๆมันน่าจะใช้เอ่อจริงๆน่าจะใช้พันปักษามากกว่านะเว้ยนะครับแต่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอ่อรีบอัพตังค์ดีกว่านะครับ รีบอัพตังค์ดีกว่า เออจริงๆมันน่าจะใช้พันปักษามากกว่านะเว้ยแต่อันนี้มันเหมือนคาถาไฟยังไงไม่รู้หลบลิขสิทธิ์มั้งนะครับ โอเคผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันน่าจะหลบลิขสิทธิ์หรือเปล่าเออจริงๆคือมันก็เป็นคาถาแบบคาถาไฟฟ้าคาถาแบบพันปักษานะครับแต่มันแค่เปลี่ยนสีมั้งคือไม่แน่ใจอ่ะก็ไม่แบบจำไม่ได้แล้วอ่ะคนดูไม่ได้ดูนานนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ถือว่าทำได้เท่มากเลยนะเจ้าซาสึเกะในระดับ godly เนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคนก็ทนทนดูหน่อยแล้วกันนะครับขี้เกียจออกอัดใหม่แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้เข้าเซิร์ฟบีไปด้วยไง ทั้งที่เซิร์ฟบีก็สร้างฟรีนะ แต่ก็ไม่ได้เข้านะ เฮ้ย ถือว่าพันปักษานี่เอาเรื่องเลยนะ เฮ้ย โหดนะครับ โหด อุ้ย ดูดิ เวลาแบบมันจะมีจุดแบบ จุดแบบ อ่า ยังไงวะ จุดแบบเป็นวงอ่ะ เออ นะครับ เอาว่ะคาถาสายฟ้า โหดเอาเรื่อง เดี๋ยวจะรีบอัพตังก่อนตอนนี้ แล้วทำไมมันไม่เปิด auto skip แล้วอีกคนนะ มีปัญหาแล้วนะ เฮ้ย มึงจะเอาใช่ไหม หยอกครับ หยอก เราไม่กล้าหรอกครับ เราพูดไปงั้นแหละ โอเค ตังจะครบแล้ว เฮ้ย ปั๊บ มาดูกัน มาดูกัน เฮ้ย ได้อยู่นะ พันปักษา จัดการมัน ผมจะเรียกว่าพันปักษาแล้วกันนะท่านี้ เดี๋ยวผมจะรีบอัพเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าบมบ้ามบมเบอะไรกัน เพราะว่าผมก็รีวิว stat ให้ดูแล้วด้านหน้านะครับ เฮ้ย ขั้นสองนี่ก็ damage หกร้อยเลยนะ เยอะเอาเรื่องนะ โอเค อีกขั้นหนึ่ง ไป โอเค พออัพ max ก็ damage จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ อย่างที่ว่านะครับ แล้วก็วงกว้างนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวางตรงนี้มันก็เลยแลดูไม่กว้างนะครับ แต่วงกว้างนะ นะครับ วงค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด วิเอ้ย ถือว่าเอาเรื่องนะ เฮ้ย เก่งเท่าลูฟี่เลยไหมเนี่ยนะครับ แล้วมีตัวหลุดได้ไงเนี่ยคนดู เอ้ย ไม่ใช่ ผู้ร่วมอุดมการณ์กูจัดการตัดหน้าเลยแล้วกัน จัดการตัดหน้าเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเทียบกับลูฟี่หน่อยนะครับ ว่าพระเอกกับเพื่อนพระเอกเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะครับ นะครับลูฟี่เนี่ยมันจะอยู่ที่อุ้ย damage นี่ไม่นับแล้วกันนะ แต่ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน แล้วกันนะนะครับ ตอนอัพ max อันนี้มันขั้นสามแล้วไง มันขีดสามนะ อันนี้มันมันไม่ไม่ได้มีขีดเลยนะ แต่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะ แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่ สองจุดห้า นี่แหละ แต่เอ่ออันนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เร็วกว่าประมาณครึ่งหนึ่งมั้งใช่ไหมเออไม่ถึงครึ่งอ่ะนะครับ เร็วกว่าอยู่ไม่ไม่กี่วินะ ถ้าเทียบแล้วก็ลูฟี่ก็ยังดีกว่าแค่นั้นเองครับ ก็ถามว่าเก่งไหมก็ถือว่าเก่งอยู่นะคนดู อุ้ยวางได้สามตัวเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันเก่งกว่าลูฟี่นะครับ ถ้าเกิดวางได้สามตัวเนี่ย เออ ดูดิ เดี๋ยวเรามาดูวงกันจริงๆว่ามันจะประมาณไหนนะ เฮ้ย วงกว้างกว้างเลยนะ ดูดิ เออ เฮ้ย แต่ระดับ godly ปกติแล้วเห็นวางได้สองตัวไอ้แต่ไอ้ซาสึเกะวางได้สามตัวเลยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ นะครับ วางได้สามตัวเลยนะ เฮ้ย ถือว่าเก่งนะครับ ถือว่าเก่งเลยนะคนดูครับ เจ้าตัวนี้ผมให้ระดับเก่งเลยนะครับ เนื่องจากอยู่ในระดับ godly นะครับ ก็ต้องเก่งอยู่แล้วนะครับ เอ้ย มันมีแบบว่า อ่า อันนี้มาด้วยนะ อ่า เจ้ามันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ที่ว่าเป็นคู่จิ้นกับไซตามะ เออ ไม่ช่างมันแล้วกันครับ เราไม่ได้ดูเราก็ปล่อยปล่อยไปครับ เฮ้ย ทำไมเราผู้ร่วมอุดมการณ์เรามันมาตัดหน้าเราอย่างนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ได้ มึงจะมาตัดหน้ากูไม่ได้ ไม่น่าเอาผู้ร่วมอุดมการณ์มาเลยครับ ได้อยู่นะ ขนาดซาสึเกะผมก็ทำ damage ไปเยอะแล้วนะครับ อุ้ยถือว่าเก่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาโกคูดิฟ buff ให้แล้วกันนะครับ แต่ละตัวนี้มาจากคนละเรื่องกันทั้งนั้น ไม่เคยมาเรื่องเดียวกันเลยนะ ปั๊บ พอ buff ให้แล้วครับซาสึเกะเนี่ยก็ damage จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง เลยเหรอโอเวอร์เกินไปแล้ว โอ้ ถือว่าแรงเลยนะครับคนดู เออ มันเท่ากับเมลิโอดัสที่เราอัปเดตไปเลยนะ เออ คือเหนือกว่าเมลิโอดัสอยู่นะครับ เหนือกว่าทั้งวงทั้งเอ่อ cooldown ทั้ง damage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าซาสึเกะนะครับผม
A few moments later.
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าซาสึเกะของเรานะ ก็อยู่ในระดับ godly ก็ถือว่าเก่งสมระดับแล้วนะครับอ่าก็เวลาถูก buff ไปแล้วก็ damage เยอะขึ้นพอสมควรเลยนะอ่าเยอะประมาณแบบหกร้อย damage ได้เลยนะครับ เยอะขึ้นมานะนะครับ ก็อาจจะรีวิวไม่ถูกใจคนดูอันนี้ขออภัยก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ ผมก็จะเล่นแบบนี้บ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่า คือคือเอาตรงๆนะ ตอนนี้พยายามหาตัวที่เก่งกว่าลูฟี่อยู่นะเว้ย แต่มันก็ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> นะครับ เพราะว่าอยากคือใครที่มีลูฟี่แล้วนะ จะแบบเข้าใจอารมณ์ผมใช่ไหมมีลูฟี่แล้ว มีหนวดขาวแล้ว มีเอ่อกบแล้ว มีเอ่อตัวฟาร์มตัง มีเอ่อสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ย มีตัวพวกนี้คือไม่ต้องการตัวอะไรแล้วครับใน map นี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามหาตัวที่แบบว่าเก่งกว่าลูฟี่นะครับช่วงนี้นะครับ ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าซาสึเกะนะครับ โอเคยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อยากให้ทำอะไรอีก ถ้าเกิดผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค บาย